สวัสดีครับ วันนี้ ball มาสเตอร์สตูดิโอจะมากิน ข้าวหมูทอดกันนะครับ มาเริ่มจากหมูก่อนเลยนะครับ แล้วตามด้วยข้าว แล้วก็ตามด้วยยำสาหร่าย แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปูอัดนะครับ แล้วก็ข้าวด้วย อืม สุดยอด เนี่ยครับขุมทรัพย์ แห่งความอร่อยของแท้เลยนะครับ